สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญถ้วยนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทครุฑนะครับ เขาจะเรียกว่าครุฑกลม ปล่อย 450 จบ ดูวิดีโอครับ เป็นเหรียญที่สวยเงานะครับ อย่างกับถ้วยรางวัลเลยนะครับ เงาแวบ เงาวิ้ง เงาวับ โอ้โห อย่างกับหม้อสแตนเลสเลย สุดๆครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ดูอีกรอบนึงนะครับ ภาพใหญ่ชัดนะครับ ไม่ต้องมาส่องกล้องกันละ ชัดยิ่งกว่ากล้องจุลทรรศน์อีกนะครับ เงาวาววับเลยเห็นไหมเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละภาพกัน มา นี่ครับ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ กดหยุดดูภาพเองเลย นานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง หรือส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า อันนี้จะเอาใจคนดู YouTube ช่องผม นี่แคปภาพแล้วก็ขยายครับ ดูใกล้ๆ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน เอาใจคนดู YouTube ช่องผม 1 วิ 2 วิ 3 วินะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อย่างนี้ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อน 1 วิ 2 วิ 3 วิ เลื่อนครับ ทีนี้มาดูวิดีโอกันครับเพื่อนๆ วิดีโอเราดูไปแล้วนะ โอ้โห เงาวิ้งเงาวับ เรามาดูนี่ครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลยจ้า เขาจะเรียกว่าเงินถ้วยนะครับ หรือว่าเงินปอละ ขยายครับ เงินถ้วยชนิดหนึ่ง แล้วก็ด้านขวานี่บอกเงินป้อละนะครับ โอเคนะ ครบเนาะ พดด้วงเงินเบี้ยอะไรต่างๆ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังดู YouTube ช่องนี้ ใต้ YouTube จะมีช่อง YouTube อยู่ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist กดวิดีโอรูดดูคลิปเหรียญเก่าๆย้อนหลัง 200 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ